สวัสดีครับคุณผู้ชม ร้านเด็ดประเทศไทยของเราในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานส้มตำแซ่บนัวกันที่ร้านกินตำ20 ของคุณสงกรานต์รังสรรค์ปัญญาเรือน นักร้องหนุ่มที่มาพร้อมเสียงร้องอันทรงพลังและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ใครจะรู้ว่าหนุ่มสายร็อกเสียงสูงคนนี้จะเปิดร้านอาหารแถมเป็นร้านอาหารอีสานซะด้วยแม่ที่จริงแล้วคุณสงกรานต์เนี่ยเป็นคนเหนือแต่ทำไมจึงเลือกที่จะเปิดร้านอาหารเป็นสไตล์อีสาน เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขากันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับร้านเด็ดประเทศไทยเช้านี้ครับอุ่นจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับหนึ่งธุรกิจครับที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานครับก็คือธุรกิจร้านส้มตำนั่นเองครับแต่ความพิเศษคือเจ้าของธุรกิจครับเป็นนักร้องหนุ่มรูปหล่อมาดเท่เสียงดีครับนั่นก็คือคุณสงกรานต์รังสรรค์นั่นเองความพิเศษคือส้มตำครับราคา 20 บาทเท่านั้น เว้นว่างจากการร้องเพลงก็มาตำส้มตำกันจะอร่อยขนาดไหนครับอยู่ดีๆถือไม้ไปถือครกถือสากตำส้มตำได้ยังไงไปหาคำตอบกันครับกับร้านนี้ครับกินตำ20
ร้านกินตำ20 เป็นร้านอาหารอีสานที่มีเมนูให้เลือกมากกว่า 30 เมนู ซึ่งเมนูส่วนใหญ่ก็เป็นเมนูที่ทางร้านคิดขึ้นมาเองทำเองแล้วก็กินเองครับ <laughs> ไม่ใช่สิ โดยเน้นอาหารรสจัดแซ่บนัว วัตถุดิบก็เลือกใช้แต่ของดีมีคุณภาพ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านสุดหล่อครับสงกรานต์รังสรรค์สวัสดีคร
สวัสดีครับผมั
บ
สวัสดีจ้ะ
พี่สงสุดหล่อสุดเท่เหมือนเดิม สวัสดีทักทายนี่พอแล้วโอ้ไหวเยอะเชียว
อ๋อ รอบที่แล้วเนี่ยเอาไปนู่นสาขานู้น
คือร้านเด็ดประเทศไทยเคยมาเยี่ยมเยียนแล้ว
ใช่แต่ไป
อันนี้เป็นอีกสาขาหนึ่ง
ใช่นี่อีกสาขาหนึ่ง
ถามก่อนได้ไหมเกริ่นย้อนกลับไปก่อนเริ่มต้นเปิดร้านส้มตำได้ไง
จริงๆแล้วเริ่มจาก เราชอบกินอาหารอีสานคือพี่สาวเนี่ยเขาไปเปิดก่อนแล้วก็เราก็เลยเข้าไปดูเอ้ยเราก็ชอบแบบเราก็ชอบกินเหมือนกันนี่ถ้างั้นแล้วแบบเอ้ยเราทำด้วยกันเลยดีกว่า
มาเป็นกินตำ20 ทำไมต้อง20
ครับผม มันมีส้มตำราคา20 บาทอยู่
กินตำ20นี่คือราคา20 บาท
ใช่มีอยู่
มันอิ่มเหรอ20 บาทมันได้หยุบเดียวเปล่า
เดี๋ยวไปดูมันมีเท่าไหร่
อ๋อมันมีแบบว่าเยอะมากน้อยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย
ใช่ใช่
มันมีราคาอื่นอีกไหมนอกจาก20 บาท
มีครับเป็นเหมือนกิมมิคของร้านก็คือมันมี ส้มตำราคา20 บาทประมาณ3อย่าง มีตำไทยตำลาวตำขนมจีนแต่ที่เหลือก็ราคาปกติอย่างตำข้าวโพดไข่เค็มก็55
อ๋อ
บาท
แบบปกติก็มีแต่20 บาทก็มี
ตำป่าก็ 50 ใช่ ใช่ก็เป็นแบบ
นี่สงกรานต์นี่แป๊บนึงคุณผู้ชมโอ้โห
ลาบ
บ้าไปแล้ว อะไรนี่
ฮะ
ดูฮะ
อันนี้คือเป็นนกพิราบที่มันบินมาเมื่อวานนะฮะเห็นรำคาญก็เลยปิ้งซะ
ใช่ปิ้งนกพิราบนะไอ้บ้าไม่ใช่สินี่มันอะไรไก่ไม่เหรอไก่ย่างโอ้
<laughs> ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างใช่ครับผมมีเป็ดด้วย
มีไก่มีเป็ดด้วยแปลว่าร้านนี้ก็คือนอกจากส้มตำแล้วเป็นอาหารอีสานครบทุกอย่างเลย
ครับผม ใช่ก็มีไก่ย่างเป็ดย่างพวกลาบก้อยต้มอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม อืม
recommend ก็จะเป็นพวก สามชั้นตลบแจ่ว
อันนี้มันชื่อสากลไหมหรือว่าชื่อร้านเราคนเดียว
ผมไม่รู้ว่าที่อื่นยังไงนะแต่ว่าของผมผมจะเรียกว่าสามชั้นตลบแจ่วเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือหมูกรอบ
อ่า
ที่เราเอาน้ำจิ้มแจ่วมา
อืม
ราดบนหมูกรอบ
อ๋อก็เลยเรียกว่าสามชั้นตลบแจว
ใช่
แล้วพวกอาหารเวลาทำนี่เราทำเองไหมหรือว่ามีแม่ครัว
จริงๆมีลูกน้องทำนิดๆหน่อย
ตำเองได้ไหมตำเองก็ได้ด้วย
ก็พอได้พอได้พอได้
ตำเก่งไหมปกติตำเก่งไหม
แล้วแต่วัน แล้วแต่วัน
ถ้าวันไหนฟิต
ไปฟิตโอ้โห
ตับตับตับ อันนั้นไม่ใช่นะไม่น่าใช่ตำส้มตำ
เฮ้ยตำเนี่ยเวลามันโดนอย่างเงี้ย
โอ้ยครกเราใหญ่เหมือนกันนะสากเราใหญ่เหมือนกันนะ
เอ้ยเอาเรื่องอยู่
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยเขาอยากดูปกติในสงกรานต์เนี่ยถือไมค์ร้องเพลงวันนี้ตำส้มตำให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
อยากจะโชว์เมนูอะไรตำสุดฝีมือเลย
ได้ครับได้ครับ
และเดี๋ยวลองชิมด้วยกัน เฮ้ยไหวอะไรวะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศโอ้สาธุเฮ้ยนี่พอได้นี่พอได้เป็นรอยยิ้มยามเช้า
ได้ มุมปากมุมปาก
มุมปากมุมปากโอเคโอเคโอเค นี่คือสงกรานต์รังสรรค์ของแท้เป็นสงกรานต์รังสรรค์ส้มตำด้วยเฮ้ยนี่อะไรปลาร้า
ปลาร้าปลาร้าปลาร้าร้านเราไม่เหมือนร้านอื่นนะฮะโปรตีนเยอะ
เฮ้ยโปรตีนเยอะยังไงอ่ะ
หนอนเต็มเลย
<laughs> ตำลาวโอ้โห
แต่จริงๆอ่ะโดยปกติได้เยอะกว่านี้อีกนะ
กินอิ่มอิ่มหนึ่งอิ่มเลยนะ request ได้ไหมอุ้ยพี่สงกรานต์อยู่วันนี้ออกมาตำให้หนูหน่อย
ใช่ครับผม ทำได้แต่จานนั้นก็ประมาณ 5-6 พันอ่ะคุ้มไหมล่ะ
<laughs> มึงเป็นตำฝั่งเพชรหรือไงตาบ้า
เออ
ทางร้านทำอาหารโดยยึดหลักที่ว่าเราทำของดีในราคาถูกให้สุดอร่อยครับ ดูแลคุณภาพของอาหารให้ได้มาตรฐานทุกเมนูก่อนที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้า ด้วยความอร่อยถูกปากคนไทยทำให้ปัจจุบันร้านกินตำ 20 มี 2 สาขาด้วยกันคือ สาขาสายไหมและก็สาขาเชิงสะพานพระราม 4 ย่านปากเกร็ดใครที่ชื่นชอบอาหารอีสาน อยากให้แวะมาลองเมนูแซ่บๆนัวๆกันดู
เอาล่ะคุณผู้ชมครับโอ้โหเยอะแยะมากมาย
ครับผมครับ
อะไรบ้างตำอะไรบ้างบอกสิ
มีตำลาวที่เราไปตำกันมาเมื่อกี้แล้วก็ตำไทยตำขนมจีน
ตำไทย ตำขนมจีนพวกนี้ที่เห็นเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ20 บาทคือมันไม่ได้น้อยเลยนะมันหนึ่งอิ่มเลยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ส่วนตรงนี้ก็คือขนาดปกติมาตรฐาน
ใช่ครับครับผม
เริ่มจากอะไรดีสงกรานต์เรามากินด้วยกัน
เอา
อยาก present อะไรก่อน
นี่ไงสามชั้นตลบแจ่ว
3ชั้นตลบแจ่ว
พี่คุณเชื่อป่ะว่าพวกคนรักสุขภาพอะออกกำลังกายเฮ้ยไม่อยากกินนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยพอกินเข้าไปคำหนึ่งเขาบอกว่าไอ้
ยังไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวเขาตัดเดี๋ยวเขาตัดออกเดี๋ยวเขาตัดออก
โอเค อะไรนะคนรักสุขภาพกินเข้าไปคำแรกที่จะพูดคือ
ไอ้
นะครับมิติใหม่นะครับวงการบันเทิงครับช่อง Workpoint 23พูดได้ออกรายการได้แล้วนะครับตรงนี้นะฮะ
คือเขาบอกว่าเฮ้ยกินเข้าไปแล้วแบบคุ้มที่จะวิ่งอ่ะ
ผมไม่เชื่อผมต้องลองพิสูจน์
อ่าจิ้มจิ้ม
3ชั้นตลบแจ่วครับคุณผู้ชมครับผมให้ดูก่อนว่ามันน่าทานขนาดไหน
ใช่ครับผม อือฮึ
แล้วต้องลงไปตลบกับแจ่ว
ใช่ อร่อย
อร่อยเลย
อ๋อ
และคุณผู้ชมนี่คือพระเอกเลยมันให้ความเผ็ดร้อนในกำลังพอเหมาะพอควรเมนูต่อไปที่เราจะลองกันนะครับคืออันไหนดีสง
เอาเป็นส้มตำก่อนแล้วกันครับผม
ขอลองตำลาวฝีมือสงกรานต์ดีกว่า
เอ้ยจัดไปดีจัดไปดี
นะ ตำลาวสงกรานต์ อร่อยกว่าสงอันนี้น้ำนัวดีปลาร้าไม่มีกลิ่นเลยดีเยี่ยม
character อยู่ที่ปลาร้า
ใช่เอาไก่ก่อนเลย
เอาชิ้นเล็กๆแล้วตักน้ำจิ้มเนี่ยราดนิดนึง
โอเคนี่คือสูตรเลยนะน้ำจิ้มของร้านเองป่ะผมเอาให้คุณผู้ชมดูก่อนว่ามันเยิ้มๆแบบนี้
ใช่ อ่ะฮะ เนี่ย
สม ร้านเองไม่ธรรมดานะ
อ่ะ
คือถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกจะเหมือนร้านที่เน้นเผ็ดแต่จริงๆแล้วมันมีหลากหลายรสชาติอยู่ในเมนูอาหาร
อ่า ใช่มันมีหลายๆชาติแล้วแต่คนชอบอย่างไก่เนี่ยเราไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์อะไรใครมานะบางทีผ่านไปผ่านมาเอ้ยซื้อแฟรนไชส์อะไรมาเปล่า
ครับ
เราสั่งไก่ที่อื่นมาแล้วเรามาหมักเองนะ
อ๋อก็คือเรามีวัตถุดิบจากร้านอื่นแต่เอามาหมักในสูตรของเรา
ใช่ตัวเนื้อไก่มันจะนุ่ม
นุ่มจริงอร่อยจริง
ลองลองแล้วลองกินแบบไม่จิ้มดู อ่า
ยิ่งอร่อยอีกแบบ
อ่ามันก็จะอีกแบบหนึ่ง
อีกสักเมนูสุดท้ายปิดฉากสำหรับเมนูใหม่ของเอง
หมูยอไข่แดง
เราควรทานยังไงถึงจะอร่อย
ก็กินราดน้ำแล้วก็ปาดไข่แดงมานิดนึง
ปาดไข่แดงนิดนึง
สักครึ่งนึงก็ได้
เวลาปาดนี่เปิดไฟเลี้ยวปะ
ไม่ต้องเปิดถ้าเปิดนี่ให้เรียกขอทาง
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าปาดคือไปเลย
ไม่หน่วยเลยใช่ไหมโอเค
ไปเลย
เฮ้ยอยู่บ้านขำกันตัวโยนเลยตอนเนี้ย
ไม่ใช่เหรอ
ใครดู YouTube อยู่ขำคอมโยกเลย
คอมโยกเลยอ่ะ
ใช่ไม่รู้เขาฮาหรือเขาสมเพชเราสองคนเนี่ย
<laughs> มันขำมันไม่ขำนี่แหละ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนส่งเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนฮาไหมครับมุกปาดเมื่อกี้ฮาไหม
อ๋อเรียกก่อนนะเรียกก่อนนะ
โอ้ใส่หน้าเต็มเลยว่ะ
ใส่หน้าแบบโว้ยขำมากเลย
ไม่เอาไม่ชอบอ่ะดิ
<laughs>
ยำแซ่บหมูยอไข่แดงผมราดน้ำยำลงไปแล้วมีหมูยอและมีไข่แดงครับ
ครับผม
อือหือ หมูยอก็หนานุ่ม
อ่าฮะ
แต่ที่ประทับใจที่สุดคือไข่แดงมันมีความเหมือนกับไม่ได้เป็นไข่แดงทั่วๆไปอันนี้มันมีความพิเศษยังไงวะของเองอ่ะมันไปทำอะไรมาปะ
อ่า อ่า คือจริงๆมันเป็นคล้ายๆไข่แดงเค็มอ่ะ
อืม
ไข่แดงเค็มที่เป็นเหมือนแบบไข่แดงดองหรือหมักหรือทำให้เราเอามาใช้เฉพาะไข่แดง
ตัวน้ำยำอ่ะมันลงไปซึมซับอยู่ในไข่แดงได้อย่างลงตัว
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วน้ำยำอร่อยมากดีอันนี้ลงในเมนูได้เลยนะถือว่าผ่านยอดเยี่ยม
ครับผม อ่าฮะ ผ่านเลยนะ
วางแผนอนาคตกับธุรกิจนี้ยังไงครับสงร้านส้มตำของเรานี่
จริงๆแล้วอ่ะ <clears throat> ตอนนี้ผมเปิด ขายแฟรนไชส์อยู่ สำหรับร้านนี้นะกินน้ำ20แต่ต้องบอกว่า เราเปิดไม่เยอะ เพราะว่าเราขายแฟรนไชส์ไปเราอยากไปดูแลคนที่ซื้อไปด้วย แล้วก็ มีการขายสูตรฮะใครที่สนใจก็ซื้อสูตรได้แล้วก็จะไปเปิดเป็นชื่อของตัวเองก็ได้ไม่ว่ากัน ครับผมส่วนใครที่อยากมาซื้อแฟรนไชส์ก็เข้ามาได้ก็คือการที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะให้คุณมาเรียนที่ร้านเหมือนประมาณว่า ทำทุกอย่างเหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งจะได้รู
ดูแลเรื่องคุณภาพให้ได้มาต้รฐานเท่ากับร้านของสงจริงๆ
ทั้งระบบใช่ ใช่ให้รู้ทั้งระบบเลยว่าระบบเราเป็นอย่างนี้นะรับลูกค้าแบบไหนนี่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  เมื่อพร้อมก็ไปเปิด
แฟนๆรายการร้านเด็ดประเทศไทยเป็นแฟนคลับเราอยู่ด้วยนะเห็นเราเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จ
ครับผม อ่าฮะ
ทำธุรกิจก็ถือว่ากำลังไปได้ดี
ครับผม
มีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกคนที่อยากทำธุรกิจได้สำเร็จเหมือนเรา
ผมว่าการที่เรามีความคิดริเริ่มสตาร์ทอัพอะไรสักอย่างเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าคิดอย่างเดียวอ่ะแล้วไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันจะกลายเป็นความคิดไปมันจะกลายเป็นความคิดเฉยๆไปเพราะฉะนั้นแล้วลองทำดูก่อนอย่างน้อยอ่ะถ้ามันไม่สำเร็จหรือมันพังหรือมันอะไรอ่ะก็ให้มันพังคามือเราดีกว่าเอาไปให้คนอื่นทำแล้วมันพัง
ส้มตำเป็นอาหารที่อยู่คู่คนไทยนะครับมีหลายร้านที่อร่อยแต่มีไม่กี่ร้านครับที่อร่อยด้วยและคุ้มราคาด้วย
ครับผม
ร้านนี้ครับกินตำตอบโจทย์แน่นอนเจอกันได้ที่
สายไหมครับผมก่อนถึงสายไหม65นะครับผมก็จะอยู่เส้นติดถนนสายไหมนะฮะก่อนถึงสายไหม65นะครับผม
สายไหม ครับ สำหรับพิกัดร้านเดี๋ยวเราไปปักหมุดไว้ให้ที่แฟนเพจร้านเด็ดประเทศไทยนะครับ
ครับ
เรื่องรสชาตินะครับรวมไปถึงธุรกิจนี้นะครับยอดเยี่ยมมากไม่ให้ไม่ได้ครับยกให้เป็น ธุรกิจเด็ดประเทศไทยครับ ได้รู้จักกับหนึ่งธุรกิจส้มตำนะครับที่แสนอร่อยไปแล้วฮะร่วมสนับสนุนความสำเร็จโดยเขาช่องรสแท้กาแฟไทยครับ
จันทบุรีจังหวัดที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย แต่เรามาที่นี่จะมาตามหาร้านอาหารอร่อยอร่อยที่ขึ้นชื่อของที่นี่กันด้วย ส่วนวันนี้คุณทอฟฟี่กับคุณอุ่นจะไปเช็คอินที่ร้านไหนตามไปเลยครับ
สวัสดีก่อนมาพี่ฟี่
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับร้านเด็ดประเทศไทยนะฮะวันนี้เราสองคนออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ริมทะเลต่างจังหวัดกันบ้าง
เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรพี่ฟี่
จันทบุรี
แน่นอนเลยก็โอ้โหเรียกว่าเราปั่นจักรยานมาจากกรุงเทพน่องปูดกันเลยทีเดียวเชียว
แหมปั่นแค่นี้ก็พอปั่นแค่นี้ก็พอ
เอาเหรอ นึกว่าปั่นมาจากกรุงเทพ
นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ท
ก็คือที่นี่เนี่ยมีที่พักด้วย
ครับผม
ห้องหรูหราเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยแล้วก็ราคาเป็นกันเองด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือที่เนี่ยติดกับทะเลคือเดินออกประมาณ 2-3 ก้าวนี่ลงน้ำทะเลเลยนะ
บรรยากาศดีเยี่ยม
ที่สำคัญนะครับวันนี้เจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่พักอันสุดหรูให้กับพวกเราทีมงานร้านในประเทศไทยต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ
ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินอาหารริมทะเลกัน
น้ำย่อยทำงานแล้วไปกินเถอะไปตามมาคุณผู้ชมเจ้าเหลาคาบาน่า
ไป ทะเลเลยว่ะ
Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de
ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศและ location ดีมากเช้าๆแบบนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการฝ่ายขาย
ครับผม ครับ
นะครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ
พี่หนึ่งสวัสดีครับ
ผมพูดตำแหน่งถูกไหมพี่หนึ่งเป็นผู้จัดการ
ฝ่ายขายต่อด้วยและการตลาดด้วยค่ะ
ฝ่ายขายและการตลาด
อ๋อผมก็จะเห็นเป็นแบบโซนโรงแรมโซนร้านกาแฟแล้วที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือโซนร้านอาหาร
ค่ะ ร้านอาหารค่ะอันนี้ห้องอาหาร
นะครับ
Blue Marine
และที่นี่ก็คือร้าน Blue Marine เป็นร้านอาหารที่อยู่ติดริมทะเลและเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทซึ่งที่นี่นอกจากให้บริการห้องพักแล้ว ยังมีร้านอาหารแห่งนี้คอยบริการทั้งอาหารทะเลสดๆ อาหารไทยอาหารยุโรปอาหารญี่ปุ่น ปรุงโดยเชฟที่มากประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเรื่องรสชาติไม่ต้องห่วง อร่อยแน่นอน
บูมาลีนนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอาหารแนวไหนฮะ
ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นอาหารทะเลนะคะที่ขึ้นชื่อเป็นอาหารแนะนำของที่โรงแรม
ครับ ลองแนะนำให้เรารู้จักซิมีอะไรกันบ้างครับพี่หนึ่งครับ
เอาเริ่มต้นก่อนเนาะถ้าเป็นออเดิร์ฟก่อนก็ขอเป็นหมึกแดดเดียวก่อน
ครับ
หมึกแดดเดียว
นะหมึกแดดเดียว
หมึกแดดเดียว
ผมแอบชิมไปอร่อยมากพี่หนึ่งบอกเมื่อกี้จานใหญ่นะ
ใช่ เมื่อกี้จานใหญ่ค่ะเหลือเท่านี้กุ้งทอดซอสมะขาม
เหลือแค่นี้แล้ว
ครับ
เนาะตัวนี้เป็นเมนูแนะนำขึ้นชื่อรสชาติจะเป็นหวานหวานเปรี้ยวๆนะคะแล้วกุ้งเนี่ยจะสดมากเวลากัดไปเนี่ยมันจะหนึบอะค่ะเมนูที่3นะคะก็จะเป็นในส่วนของปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลาก็มีน้ำปลาแยกมาให้ชอบ
นะคะ มี
ครับ
มากน้อยก็ราดเอาเลย
น้ำราดให้ใช่ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับ
ยำมะม่วง
ยำมะม่วงอันนี้
ว้าว
ใช่
เป็นเซตเลย
เป็นเซตค่ะ
ครับ
เมนูต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปูนิ่มทอดกระเทียมปูนิ่มก็คือ
ที่จันทบุรีนี่มีฟาร์ม
มีค่ะฟาร์มปูนิ่ม
อ๋อ
ที่เราไปกินกันตามต่างจังหวัด
ครับ
ในกรุงเทพ
ใช่
และร้านเด็ดประเทศไทยที่เราไปถ่ายหลายๆร้านเขาจะบอกเลยว่าปูนิ่มได้มาจากฟาร์มจากจันทบุรี
ใช่
แสดงว่าวันนี้เรามาถิ่นของเขา
ใช่ค่ะ
ถิ่นเขา
นั่นหมายความว่ามันต้องมีรสชาติที่พิเศษกว่าที่อื่น
พิเศษพิเศษต้องชิมหลังจากเราทานปูนิ่มแล้วเราก็จะมาในส่วนของป
ครับ
อันนี้เป็นูปูทะเลใช่ไหมฮะปูนึ่ง
นึ่งปูทะเลใช่ค่ะโอ้
หาย
สุดท้ายคือ
ต้มยำปลากระพง
ครับผม
อาหารบรรยากาศยอดเยี่ยม
ค่ะ
ครับ
เรื่องรสชาติเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตรีวิว
ชิม ได้
อร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมเอง
ได้ค่ะ
ขอบคุณพี่หนึ่งมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่หนึ่งครับ
ชิมอาหาร
คุณผู้ชมครับ ลุย มา
ครับพี่เป้
เรามาเริ่มกันด้วยพระเอกของเราก่อนเลย
คือ
ที่พี่หนึ่งเขาแนะนำกุ้งทอดราดซอสมะขาม
มะขาม
กุ้งทอดราดซอสมะขามเมนูสามรสที่หลายคนชื่นชอบนับว่าเป็นความโชคดีของพิธีกรของเราที่จะได้ทานกันแบบสดสดปรุงเสร็จปุ๊บยกมาเสิร์ฟปั๊บสัมผัสความอร่อยได้ทันทีเลยครับ
จัดกันหนักๆนะครับผม
โอ้ยพอแล้วมั้งพ่อคุณเอ้ย
เฮ้ย
ชุ่มฉ่ำกระหล่ำปีซอสมะขาม โอ้ย กุ้งเนี่ย ไม่มีข้อกังขาใดๆเพราะว่ามันอยู่ติดทะเลมัน
สดอยู่แล้ว
สดอยู่แล้วแต่ซอสมะขามนี่คือสุดเลยพี่ท็อฟฟี่เปรี้ยวหวานลงตัวกำลังดีไม่หวานไม่เปรี้ยวจนเกินเหตุ
สุด ความหอมของหอมเจียว ที่เขาใส่มาในน้ำซอส
ใช่ เอาเจ้าซอสมะขามเนี่ย
ซอสที่กินกับข้าวคลุกกินกับข้าวได้เลย
เอาไปราดอย่างอื่นก็อร่อย ไม่อยากเปลี่ยนสถานีเลยพี่ท็อฟฟี่
เหมือนกันเหมือนกัน
อร่อยมากแต่ไม่เป็นไรต้องเปลี่ยนสักนิดหนึ่งมากันที่ปูนิ่มกินได้ทั้งตัวทั้งหัวทั้งหางนิ่มนิ่มหมดกินไปเยอะๆพี่ท็อฟฟี่ไม่ต้องเหลือจังภาพ
สุดยอด มีเสียงกระซิบมาด้วย เจ้าปูนิ่มเนี่ย
ครับ
เขาก็มีซอสเป็น ซอสพริกมาให้ แต่สำหรับพี่ทอฟฟี่เนี่ยชอบรสจัด ก็ขออนุญาตเป็น
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดแทนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ
ได้ สุดเลยอ่ะมันสดว่าไหมมันสดแบบ
มันฉ่ำ
แล้วมันมีความเค็มจากธรรมชาติของมันอ่ะ
เนื้อแน่น
อันนี้คือ
ต้มยำปลากระพงน้ำใส
เดี๋ยวจัดการให้
หั่นปลากระพงมาเป็นชิ้นๆเรียบร้อย
ซึ่งให้เยอะมาก
ครับผม
บอกเลย
แล้วก็โรยด้วยพริกทอด
ครับ
นะฮะเป็นพริกแห้งโอ้ยอะไรจะอร่อยขนาดนี้
อันนี้คือเราไม่รีวิวแล้วเรากินจริงจัง
จริงจังนะครับ
ใช่ ให้ทีมงานไป
มองตาเขียวอยู่ฮะ
แอบถ่ายกันไป โอ้ย
สุด
สดน้ำต้มยำยังพี่
ๆนี่ไง
ดี ออกเปรี้ยวหวานเปรี้ยวนำแต่กำลังดีไม่เผ็ดจนเกินไป คล่องคอ
เมนูต่อมาเป็นหมึกแดดเดียวหมึกสดชิ้นพอดีคำที่นำมาทอดจนเหลืองกรอบทานกับซอสพริกเนื้อแน่นนุ่มหนุบหนับเคี้ยวเพลิน
ไอตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะเขาเรียกอะไรนะหมึกแดดเดียว คือบอกเลยว่าพี่อุ่นพี่ทอฟฟี่เนี่ยแอบหยิบกินตั้งแต่ระหว่างก่อนถ่ายทำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันเพลิน
ก็มันพร่องไปเนี่ยเพราะว่าเรากินกันนั่นแหละ
ใช่มันเพลินเหลือเกิน
กินซอสพริก
สุดยอด อร่อยมาก
ทานเล่นก็ได้ทานจริงจังก็ดี
ใช่
เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งต่ออุ่น ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับปูต้องใช้มือจริงๆฮะ
โอ้โห
นี่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่
ครับ
ใหญ่ๆเพราะว่ามันนี้มันเป็นปูเนื้อไม่ใช่ปูไข่เนื้อที่เป็นเบ้งๆจะอยู่ตรงนี้
ใช่นี้ป่ะพี่
หนีบเลยครับ
ยังไง กดเลยนะ
ครับผม นิ้วกู ไอ้อุ่น
นี่ไงปูขาวๆไง
แล้วคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ต้องบอกว่ารสเลิศมาก เด็ดสารตี ครบรส
คือพอปูมันสดแล้วมันไม่มีเกินไปกว่านี้แล้วพี่ทอฟฟี่มันมีรสชาติความอร่อยอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว
สดกว่านี้ก็ต้องดำลงไปใต้มหาสมุทรแล้วก็ไปฉุดมันขึ้นมากินเองแล้ว
ใช่ ย้ำอีกสักทีนะครับ
ครับผม
เจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ท
หาดเจ้าหลาว
ถ้าคุณมาจากกรุงเทพก็คือเจอก่อนถึงตัวเมือง
ครับผม
แวะมาได้ฝากท้องสักหนึ่งมื้ออร่อยแน่นอน
กลัวมาไม่ถูกก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ร้านเด็ดประเทศไทยนะฮะ
ครับ
เรามี location
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยเพราะว่าเรามี voucher มีกิจกรรมมากมายนะครับตลอดอยู่แล้ว
ครับผม
สำหรับร้านนี้การันตี confirm เลยนะครับไม่ให้ไม่ได้จริงๆยกให้เป็น
ฮะ ฮะ ครับ ร้านเด็ดประเทศไทยครับ
สุดยอด แต่บอกเลยว่าไม่จบแค่นี้เรานั่งกันยาวๆเลย
ไม่จบ ไม่จบไม่จบ
ร้านบลูมารีนตั้งอยู่ในโรงแรมเจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทถนนเฉลิมบูรพาชลทิศอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ
เฮ้ยอะไรวะพี่ฟี่
โอ้โห ต้องเล่นใหญ่เลยต้องหาแรงๆเลยอะ
ปูหนีบมั้ยเนี่ย
ไม่ได้ปูหนีบเลยเสียงสวรรค์มาแล้ว
เขาว่ายังไง
ไม่ได้กระซิบมาด้วยตะโกนมาลูกเบลเลอร์เลย ใครที่ดูร้านในประเทศไทยเทปนี้ครับผมบลูมารีนเจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ท
ครับ ครับ
รับส่วนลดไปเลยทันที 15%
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ไหวไหม 15%
1 เดือนเหรอ
สิ้นปีไปเลย
เฮ้ย
เอ้ย
บ้าไปแล้ว
สุดยอด
โอ้งั้นใครมาเที่ยวปีใหม่ก็มาได้สิ
มาเลยมาเลยนะฮะห้องพักเขาลดมีโปรโมชั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนของร้านบลูมารีนลดไปเลย
ครับ
15% จนถึงสิ้นปีเลยครับผม
โอ้โหไม่มีอะไรยอดเยี่ยมไปกว่านี้เดี๋ยวพาที่บ้านมา
ครับผม รีบมารีบมา
ร้านเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม จอดรถได้ที่ลานจอดรถของทางรีสอร์ทกว้างขวางสะดวกสบายกว่า 60 คันครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 039-433-145 ต่อ 700 ครับ
มีแคมเปญดีๆมาฝากครับพี่ทอฟฟี่ฮะ
ครับผม
แชร์แท็กแชร์ความสำเร็จรับโชคกับเขาช่อง 60 ปีครับเขาช่องเขาแจกทองครับมูลค่ารวมกว่า 1,800,000 บาทครับผม
กติกาง่ายๆครับคุณผู้ชมครับเพียงคุณบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณกับกาแฟเขาช่องนะครับในรูปแบบของตัวคุณเองนะฮะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.khaochong.com ครับส่งกันมาเยอะครับ
ส่งมาเยอะๆนะครับ
โอ้ย
บางทีก็สงสารทีมงานนะอยู่หลังกล้องแล้วก็ต้องแบบกลืนน้ำลายไปอ่ะ
แล้วเนี่ยเวลาคัดแล้วเนี่ยเขา จะมากินปะ
ไม่เขาต้องรอเราเสร็จก่อน
อ๋องั้นเราก็ทำอินเสิร์ตยาวๆไปไม่ต้องให้เขาเสร็จ อินเสิร์ตให้ปูหมดพอแล้ว